ซอสกะเพราคุณเอ๋ที่ร้านอาหารหลายร้านเลือกใช้นะคะ อร่อยทุกจานรสชาติไม่เพี้ยนลดต้นทุนลดเวลาไม่ต้องง้อกุ๊ก ใครทำก็อร่อยและเป็นซอสอเนกประสงค์ทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ
อันนี้ที่มองว่าใส่ใช้น้ำซอสแค่ครึ่งช้อนพอ
วันนี้นะคะเอ๋มา test ที่ร้านอาหารใหญ่ที่กัมพูชา
วันนี้ซอสกะเพราคุณเอ๋บุกกัมพูชานะคะ เรามา test ให้พ่อครัวที่นี่ทำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมีจำหน่ายกัน ออกไปเรื่อยๆแล้วค่ะ บรรยากาศค่ะครัวใหญ่มาก ทอดปุ๊บเนี่ยน้ำซอสเนี่ยมันจะลอยออกไปข้างนอกด้วย อันนี้เนื่องจากว่ามันมีติดกระดูกด้วยนะเหมือนกันค่ะ อ่าประมาณว่าสามนะ อันนี้ที่มองว่าใส่ใช้น้ำซอสแค่ครึ่งช้อนพอไม่ต้องหนึ่งช้อนเลย เพราะเวลาผัดเนี่ยถ้าเราผัดแห้งมันจะมีน้ำ ของของหมูออกมาด้วยใช่ไหม
นี่ก็เป็นการ test ทำผัดกะเพรานะคะ ผัดง่ายๆมากใส่เนื้อสัตว์ลงไป ใส่น้ำซอสคุณเอ๋ลงไป ผัดผัดผัดให้หมูสุกนะคะ ใส่ใบกะเพราค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ใครทำก็อร่อยนะคะ ซอสกะเพราคุณเอ๋ เดี๋ยวลองมาดูที่ว่าเขาชิมกันแล้วเขาจะบอกว่ายังไง
หน่อยไหมคะ ไม่ให้
ผมว่ากลมกล่อม
นะ
กลมกล่อม
กลมกล่อมไหม
ใช่
แล้วก็หอมสมุนไพรนะ
ใช่
กัดกัดปุ๊บเนี่ยมันหอมสมุนไพรเลยอ่ะ
แต่ว่าดี
ไอ้นั่นขึ้นเลยธงผู้ไทยเนี่ย
เออใช่
อ่า ใช่ไหม
ใช่
คือมันเป็นรสชาติที่แบบว่าไอ้บอกก่อนนะคะว่าเนี่ยมันเป็นสูตรสูตรสมุนไพรแล้วก็เป็นสูตรโบราณแล้วก็ผสมกับสูตรเอง มันก็เลยออกมาได้แบบโอเคแล้วก็ไม่คืออ่าไม่หวานไม่หวานนำก็เรียกหวานปลายลิ้นอ่านะคะแล้วก็ทุกอย่างคือครบเลย
และนี่ก็คือผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ ทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ รสชาติไม่เพี้ยน กระทะนี้ใช้น้ำซอสกะเพราคุณเอ๋แค่หนึ่งช้อนเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวให้ครอบครัวชิมกันนะคะ ว่าเขาจะบอกว่าเป็นยังไงกันค่ะ ทำง่ายมาก ใช้ซอสกะเพราคุณเอ๋ อร่อยจัดจ้าน ในขวดเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ
นะครับ ผมว่าแบบแบบ ผัด น้ำหมูกรอบกะเพราหมูคือทำกะเพรา
ใช่
ผัดเผ็ดที่เป็นพริกอะค่ะ
ได้ ผัดเผ็ดอะไรก็ได้ที่ใส่พริกแล้วเป็นไงเนี่ย
อร่อยนุ่ม
ฮะนุ่มไหมอ่าจบมาง่ายๆแล้วหมักแป๊บเดียวเองเห็นปะ หมักเท่าไหร่ห้านาที
ห้านาทีครับ
นุ่มไหม
นุ่มครับ
ค่ะอันนี้ถือว่าถ้าสมมติว่าเอามาทำตามอ่าถ้าร้านค้านะแล้วยิ่งที่เป็นร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันลดคอสต้นทุนคุมต้นทุนได้แล้วก็รสชาติไม่เพี้ยนด้วยนะคะใครทำก็ได้สะดวกด้วยนะคะนี่อร่อยนะ
อร่อยฮะอร่อย
แล้วนี่เป็นไงบ้าง
อันนี้ถามว่าโอเคเลยฮะ
ค่ะนะ เยี่ยม
ถ้านะทาน
เอาเนื้อติดมันน้ำหมักน้ำซอส
ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเอาเอาข้าวคั่ว
รสชาติเป็นไงคะ
โรยย่าง โอ้โห เมนูกับแกล้มอย่างดีเลยอ่ะ
อร่อยไหม โอเคค่ะ
โทษโทษโทษมาอีกคนละเป็นไงบ้าง
กลมกล่อมค่ะ เออกลมกล่อมไม่เค็มเนาะแค่ไม่เค็มอย่างเดียวพอ
ลองของเรายัง
เอาเราลอง
อ่าเลิศนะ
คือ ตอบโจทย์ที่นี่ได้เลยที่ว่าว่าที่เนี่ยคือลูกค้าที่ต้องการไม่กินเค็มไม่กินหวาน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ตรงนี้ตอบโจทย์
ใช่คือถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราเติมเยอะไปเราก็ไปลดปริมาณตามที่เขาต้องการเพราะว่าไม่ว่าจะลดยังไงรสชาติอ่าสมมติว่าลดปริมาณลงรสชาติมันก็ยัง balance นะคะ
และนี่ก็เป็นเมนูข้าวผัดต่างๆ ที่ทำได้ง่ายๆนะคะ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับอาหารได้เลยสำหรับกระทะนี้นะคะ ใส่น้ำซอสคุณเอ๋แค่สามช้อนเท่านั้นค่ะ รอบนี้เรามาสอนทำข้าวผัด ปลาทูนั่นเองค่ะ น้ำซอสกะเพราคุณเอ๋มีสองขนาดให้เลือกนะคะ ขนาด สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เก้าสิบเก้า บาท และขนาดหนึ่งกิโล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ท่านสามารถซื้อไปใช้ทำเองได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือผัดขี้เมาทะเล ทำง่ายๆด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง ใครยังไม่ลองต้องลองแล้วนะคะ ตอนนี้เรามี จะมีจำหน่ายที่กัมพูชาเร็วๆนี้ ส่วนร้านนี้ที่กัมพูชาใช้ซอสเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสั่งไปเป็นจำนวนมากด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เส้นใหญ่ผัดขี้เมา